ฝนแล้ง ว่าน้ำแล้งให้ฝนแล้งจะยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้บ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาที่นี้ บรรเลงพา น้ำตาไหลคลอ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันเหตุการณ์สู้ภัยน้ำท่วมนะครับก็ยังอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับศูนย์ประสานการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ที่ประชาชนสามารถโทรศัพท์เข้ามาขอความช่วยเหลือได้นะครับก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง สี่ตัวนะครับก็โทรศัพท์เข้ามาสำหรับเรื่องของความช่วยเหลือในพื้นที่ต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะครับขณะเดียวกันท่านไหนที่ต้องการบริจาคสิ่งของก็โทรมาผ่านหมายเลขนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจะมีบัญชีรายชื่อนะครับสำหรับหน่วยงานที่ เป็นศูนย์กลางในการรับบริจาคสิ่งของแล้วก็บัญชีรายชื่อสำหรับหน่วยงานที่เป็นศูนย์กลางในการรับบริจาคเงินต่างๆนะครับส่วนหนึ่งก็คือน้ำใจของคนไทยทุกคนที่จะหลั่งไหลไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับขณะเดียวกันวันนี้ถ้าดูจากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะ สุราษฎร์ธานีชุมพรนะครับปริมาณสูงสุดนะครับที่บ้านสามแยกอินทรีทองนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับก็ทำให้เกิดน้ำท่วมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและนอกเหนือจากนี้สถานการณ์โดยรวมตอนนี้นะครับถึงแม้ว่า จะคลี่คลายไปในหลายจังหวัดนะครับแต่ว่าทางภาคใต้ค่อนข้างจะได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องจากปริมาณน้ำฝนที่มีการตกหนักอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับนอกเหนือจากนี้ส่วนหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับการบูรณาการทางภาครัฐการดำเนินการต่างๆคุณผู้ชมที่ได้ติดตามรับชมรายการนะครับก็จะเห็นความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องแต่ว่าขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งภาคประชาชนเองนะ เอ็น จี โอ หรือว่าประชาชนทั่วไปที่เป็นอย่างผมเป็นอย่างคุณนี่แหละครับเดินทางเข้ามาที่นี่และรวมไปถึงไปที่มูลนิธิต่างๆในการช่วยเหลือค่อนข้างมากวันนี้จะมาพูดคุยถึงการช่วยเหลือเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผมอยู่กับทั้งสี่ท่านนะครับท่านแรก เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณวิทเยนมุตามระนะครับในฐานะที่เป็นรองผู้อำนวยการศูนย์คชอนะครับท่านที่สองคุณปรเมศวร์ มินศิริผู้ประสานงานศูนย์ประสานงานเครือข่ายอาสาช่วยเหลือและฟื้นฟู ผู้ประสบภัยพิบัติภาคประชาชนนะครับท่านที่สามคุณกุลธิดาภัควัฒน์ไกรเลิกนะครับผู้รักษาการ ศูนย์ประสานงานเครือข่ายอาสาช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประสบภัยพิบัติภาคประชาชนและท่านสุดท้ายนะครับคุณปรีดาลิ้มนนทกุลนะฮะกลุ่มอาสาสมัครคนพิการช่วยผู้ประสบภัยนะครับสวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมต้องถามคุณวิทยเยนก่อนละกันในฐานะที่เป็นรองผอ.ศูนย์ผมถามสถานการณ์ปัจจุบันก่อนว่าตอนนี้พื้นที่ไหนเป็นอย่างไรแล้วก็ต้องเฝ้าระวังตรงไหนเป็นพิเศษไหม
ครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้คุณณัฐพงศ์พูดถึงภาคใต้นะครับ
ครับ
ภาคใต้ฝนเนี่ยค่อนข้างมาหนักมากตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์นะครับที่เราทราบเมื่อวันอังคารก็เกิด น้ำท่วมหนักที่หาดใหญ่ตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายน้ำก็ลงก็เป็นช่วงการฟื้นฟูภาคทางหาดใหญ่นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยทางสุราษฎร์ทางชุมพรทางนครเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำป่าไหลหลาก
ครับ
เพราะจากฝนที่ตกมาปริมาณ สามถึงสี่ร้อย มิลลิเมตรต่อวันเนี่ยนะครับซึ่งเป็นจำนวนน้ำฝนที่เยอะมากๆนะครับตอนน้ำท่วมหนักที่โคราชเนี่ยฝนตกอยู่ประมาณร้อยกว่าร้อยปลายๆเกือบสองร้อยในท่วมขนาดนั้นเนี่ยนะครับแต่โชคดีทางภาคใต้น้ำก็ไหลลงค่อนข้างเร็วนะครับเราก็มีการเตือนภัยทางภาคใต้แล้วก็มีการอพยพผู้คนในพื้นที่เสี่ยงนะครับแล้วก็ในขณะนี้ก็มีการเฝ้าระวังเรื่องของปัญหาดินถล่มนะครับที่จะเกิดขึ้นนอกจากนี้ในภาคอื่นๆเนี่ยถ้าดูกันไปทีละภาคเนี่ยทางภาคอีสานตอนนี้เราก็ต้องไปเฝ้าระวังทางอุบลแต่สถานการณ์ก็ค่อนข้างการจัดการน้ำของกรมชลประทาน
ครับ
ก็นับว่าดีเพราะว่าเราก็ต้องสับหลีกให้ น้ำมูลกับน้ำชีเนี่ยไปถึงที่อุบลธานีในวันที่ต่างกันนะครับซึ่ง คาดว่าวันนี้เนี่ย ก้อนน้ำของแม่น้ำมูลเนี่ยจะเข้าถึงอุบลภายในช่วงวันนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่หนักมากนะครับแล้วก็อีกถัดไปอีก
ครับ
สามถึงสี่ วันทางน้ำชีก็จะเข้าไปที่อุบลนะครับตรงนั้นก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับก็แต่เราก็ไม่ประมาทนะครับที่อุบลก็มีการเฝ้าระวังอยู่
ครับ
สำหรับในภาคอีสานเนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างกลับมาสู่ในเรื่องของการฟื้นฟูละในทางโคราชในภาคกลางยังเป็นที่ที่น่าห่วงนะครับเพราะว่าน้ำจะท่วมขังอยู่ค่อนข้างนานนะครับในห้าจังหวัดภาคกลางก็คือสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยานนทบุรีปทุมธานีนะครับแล้วก็มีลพบุรีอีกที่หนึ่งคือน้ำเริ่มลดลงแต่ลดลงวันละไม่กี่เซนนะครับในให้น้ำท่วมค่อนข้างเยอะ
ครับ บางพื้นที่นี่โอ้โหสูงเมตรกว่าๆเมตรห้าสิบเซนนะตอนนี้น้ำมันลดลงเพียงแค่ไม่กี่เซน
ใช่ครับครับ มันค่อยๆค่อยๆลดนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยน้ำไม่ได้ไหลลงเร็วเหมือนที่อื่นๆในขณะเดียวกันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอิทธิพลของน้ำทะเลด้วยเพราะว่าในช่วงที่น้ำทะเลขึ้นสูงเนี่ยอิทธิพลก็ไปถึงบางไทร
ครับ ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ช่วงน้ำทะเลไม่ได้ขึ้นสูงเราก็เร่งระบายน้ำให้ออกอ่าวไทยให้มากที่สุดแต่ว่าอีกไม่กี่วันวันที่เจ็ดวันที่แปดก็จะมีน้ำทะเลหนุนสูงอีกแล้วเราก็ต้องเฝ้าระวังนะครับในบริเวณ กรุงเทพและปริมณฑลแต่ว่าจากการคาดการณ์เนี่ย ในบริเวณนี้เนี่ย จะไม่รับผลกระทบถ้าน้ำทะเลขึ้นไม่สูงเกิน
ครับ
สองจุดห้า เมตรนะครับเราคาดว่าวันที่แปดเนี่ยน้ำทะเลน่าจะขึ้นสูงสุดถึงระดับน้ำน่าจะขึ้นสูงสุดเนี่ยไม่เกิน สองจุดสาม เมตรนะครับก็น่าจะรับมือได้แต่ที่น่าห่วงก็คือจังหวัดที่ต้องจมอยู่ในน้ำเนี่ยนะครับซึ่งหลายจังหวัดเราก็คาดว่าจะอย่างน้อยเนี่ยถึงกลางพฤศจิกาหรืออาจบางบางพื้นที่ที่เป็นที่ต่ำอาจจะถึงสิ้นพฤศจิกาซึ่งก็ต้อง เยียวยาชีวิตผู้คนตรงนั้นค่อนข้างเยอะครับ
ผมสรุปภาพรวมอย่างนี้ก่อนได้ไหมครับว่าถ้าดูอย่างนี้เนี่ยตอนนี้หลักๆสามภาคนะฮะภาคใต้ฝนที่ตกหนักนะครับภาคกลางน้ำที่ท่วมขัง
ครับ ครับ ครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือปริมาณน้ำยังไหลลงพื้นที่ต่ำ
ครับ
คือคือคือแต่ละภาคมันมันมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันทางภูมิศาสตร์
ครับ ครับ
นะคุณผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าทำไมเอ๊ะทำไม ตอนแรกเฝ้าระวังที่อุบลราชธานีเยอะนะฮะแล้วทำไมทำทำไปทำมาเหมือนคล้ายๆกับว่าเอ่อมันคลี่คลายมาในทิศทางที่ดีขึ้นคือหนึ่งน้ำมันมีการลงสู่ลำน้ำโขง
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะมีการระบายน้ำตรงนี้อาจจะเร็วหน่อยทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายนี้เป็นการบริหารจัดการของภาครัฐที่มีการบูรณาการร่วมกัน
ครับ ครับ คือของอุบลเนี่ยต้องมองว่าอันหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดการน้ำที่ดีแล้วก็เป็นโชคดีของคนไทยนะครับที่เรามีพระเจ้าอยู่หัวที่มีความชำนาญเรื่องน้ำมากๆท่านก็มีการเตือนล่วงหน้าแต่ตอนที่ฝนตกมากๆอย่างที่ที่โคราชที่ชัยภูมิเนี่ยเราก็
ครับ
คือฝนตกหนักเราก็เกิดท่วมอย่างฉับพลัน
ครับ
การตั้งตัวก็อาจจะลำบากที่อุบลในขณะที่อุบลเนี่ยน้ำมันค่อยๆไหลผ่านลำน้ำชีลำน้ำมูลไป
ครับ
การเตรียมการก็ค่อนข้างดีมีการเตือนประชาชนล่วงหน้ามีการอพยพผู้คนล่วงหน้ามีการจัดน้ำหน่วงน้ำชีให้ลง
อืม
แม่โขงให้ให้ช้าลงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางแม่น้ำโขงในช่วงนี้ก็โชคดีว่าระดับต่ำก็สามารถระบายน้ำลงได้อย่างรวดเร็ว
ครับ ครับส่วนกรุงเทพมหานครในส่วนของภาคกลางในพื้นที่ลุ่มเนี่ยอันนี้น้ำมันขังแน่นอน
ครับ ครับเพราะว่ามันไม่สามารถไหลลงไปได้อย่างรวดเร็วนะครับมีอิทธิพลน้ำทะเลเข้ามาเกี่ยวข้อง
นะครับ อ่า น้ำทะเลหนุนด้วยนะฮะน้ำคุณลองนึกสภาพแล้วกันแก้วน้ำนี่น้ำสองอันที่มันอยู่ในระดับใกล้ๆกันนะฮะมันไม่รู้จะระบายไปไหนมันก็ต้องยังอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องทำความเข้าใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะ ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยผมเห็นข่าวที่ออกมาช่วงนี้โอ้โหไม่ไหวแล้วจริงๆนะฮะอาจจะไม่รับน้ำแทนพื้นที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจผิดนิดนึงที่ว่าหลายคนเนี่ยคิดว่าจังหวัดปริมณฑลเนี่ยรับน้ำแทนกรุงเทพจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าจะต้องมาน้ำท่วมแล้วคนกรุงเทพอยู่สบายไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าในส่วนของน้ำที่จากเจ้าพระยาเข้ากรุงเทพเนี่ยมันเหมือนทางหลวงเส้นใหญ่ซึ่งมีทางหลวงเส้นย่อยๆอีกหลายทางซึ่งสามารถจัดการน้ำให้เลี่ยง
ครับ
เปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่นได้เพราะฉะนั้นการจัดการน้ำในกรุงเทพเนี่ยคือน้ำผ่านมาก็อาจจะเลี่ยงไปน้ำไปทางแม่น้ำป่าสักทางแม่น้ำเส้นอื่นๆนะครับให้เพื่อให้ชะลอการไหลของน้ำนะครับเราก็สุดท้ายเนี่ยไปลงทะเลในเป้าหมายเดียวกันแต่ต่างทางหลวงกันคล้ายๆอย่างนั้นนะครับมันก็จะไม่มากระจุกตรงนี้มากนักนะครับเดียวกันเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำก็จะขังค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม ครับ ครับผมแต่ใต้ถึงแม้ว่าปริมาณน้ำที่ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักสามร้อยกว่ามิลลิเมตรถ้าไปเทียบกับภาคอื่นนี่มากนะสองเท่าสามเท่า
ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันพื้นที่มันสามารถไหลลง
ใช่ครับ
ทางทะเลได้เร็วนะฮะมันก็จะเจอปัญหาคนละแบบนะ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ต้องระวังจุดไหนเป็นพิเศษอย่างไรไหมฮะ
หัวที่ต้องระวังก็คือในจังหวัดทางอย่างที่เรียนนะครับทางชุมพรทาง สุราษฎร์ทางนครนะครับทางส่วนตรงนั้นคือถ้าฝนยังตอนนี้ฝนน่าจะซาลงไปแล้วแต่ดินที่อุ้มน้ำอยู่เนี่ยนะครับที่ฝนตกหนักในช่วง
ครับ
สามสี่ วันที่ผ่านมาก็อาจจะเกิดปัญหาดินถล่มได้แต่นี้ก็ไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับเพราะว่าการจัดการการเตรียมการก็ค่อนข้างระมัดระวังตรงนี้พอสมควรครับ
ครับผมถึงผมถามอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะเพราะดูเรื่องของความร่วมมือเมื่อวานนี้ได้คุยกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารนะแล้วก็ส่วนราชการหลายส่วนเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ก็มีการบูรณาการร่วมกันในความร่วมมือของ
ครับ
ทางราชการที่จะช่วยเหลือประชาชนความร่วมมือจากภาคเอกชน
ครับ
ก็คือประชาชนทั่วไป
ครับ
นะเป็นยังไงบ้าง
คือเมืองไทยโชคดีที่มีประชาชนที่ ทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติก็จะเกิดการรวมตัวกันอย่างรวดเร็วแล้วก็เข้ามาช่วยทางภาคเอกชนที่เป็นองค์กรและภาคเอกชนที่เป็นปัจเจกคนนะครับซึ่งก็เข้ามารวมกันอย่างรวดเร็วน้ำเริ่มเเกิดปัญหาน้ำท่วมอย่างรุนแรงวันที่สิบเจ็ด
ครับ อันนี้คือ สิบเจ็ด ตุลาคม
สิบเจ็ด ตุลาครับที่โคราชวันที่สิบแปดที่เราลงไปพื้นที่ไปดูสำรวจความเสียหายกับท่านนายกเนี่ยที่โคราชเราก็เห็นแล้วว่าประชาชนหรืออาสาสมัครเข้ามาร่วมกันค่อนข้างเยอะวันนั้นทั้งวันถ้าคนที่ติดตามสื่อออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter เป็นสื่อต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการทวิตเรื่องขอให้ความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือกันเยอะแยะมากการรวมตัวภาคเอกชนเนี่ยรวมตัวได้อย่างรวดเร็วโดยผ่านเครือข่ายออนไลน์ด้วยนะครับแล้วตรงนั้นเนี่ยก็นำมาซึ่งการช่วยเหลือของภาคเอกชนซึ่งเขาก็เริ่มลงมือลุยทำกันเอง ไปหลายๆที่ไปในช่วงแรกๆอาจจะยังไม่เป็นระบบ
ครับ
อาจจะไปที่นี่เยอะบ้างที่นู่นน้อยบ้างไปไม่ถึง